กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับผม Sapanand พาทัวร์วันนี้ผมจะพามาทัวร์ที่ พุทธสถานไท่หลิน ที่ตรงนี้นะครับเป็น โรงเรียน แล้วก็เป็นที่ ให้รับวิถีอนุตตรธรรมนะครับ เป็นโรงเรียนธรรมะอีก อย่างหนึ่งนะครับ ที่มี เกี่ยวข้องกับท่าน เหล่าจื้อหรือท่านขงจื้อนะครับ เนี่ยนะครับ ศูนย์กลางธรรมกิจเชียงใหม่ นี่เรามาดูท่านขงจื้อนะครับ นี่นะครับ นี่คือนักปราชญ์ของเรานะครับ โรงเรียนนักปราชญ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามีที่ไหว้กี่ที่นะครับ ถ้ามาที่ไท่หลินนะครับ สถานที่นี้พลาดไม่ได้เลยนะครับ นี่รูปปั้นท่านพระกสิติคันนะครับ นี่นี่นะครับ สามารถมานั่งสมาธิในนี้ได้นะครับ จะได้พลังงานอย่างมากเลยนะครับ นี่ อันนี้คือ พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับ ที่องค์ใหญ่นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ยังยังนะครับ
ขายไปไหนไม่ขายจริงลูก
เดี๋ยวรอสักพักครับ ตอนนี้นะครับจะพาไปชม พระโพธิสัตว์กวนอิม สามสิบห้า ปางนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่มีหลายปางมากเลยนะครับ สามารถอธิษฐาน ผ่านปางต่างๆได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โห แต่ละองค์งดงามนะครับ มีศิลปะและมีเรียกว่านัยยะทางธรรมด้วยนะครับ ทุก ทุกท่าทุกปางนะครับ จะมีนัยยะทางธรรมซ่อนอยู่ด้วยนะครับ นะครับ อ่า อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นท่ายืนแล้วนะครับ มีบางคนเข้าใจว่าเป็นเจ้าแม่นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ท่านไม่มีเพศแล้วนะครับ บางคนบอกว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นผู้หญิงนะครับ ความเป็นโพธิสัตว์เนี่ยนะครับ เขา ไม่มีเพศแล้วนะครับ มีแต่จิตอย่างเดียวนะครับ มีแต่จิตที่เป็นกรุณาแล้วก็เมตตานะครับ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจะอยู่ในใจของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์นะครับ จะพูดบอกว่าเจ้าแม่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เพราะว่าท่านคือ มีความ ครับ
แล้วแล้วการ งานเทศเติมประชุมธรรมไม่ได้ไปช่วยเขาเหรอ
ที่ไหนครับ
ประชุมธรรมเนี่ยที่ตาเนี่ยตรงนี้
อ๋อ ตรงนี้นะครับก็สามารถมา ไหว้มาขอพรได้นะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เราสามารถขอพรจาก ปางต่างๆได้เลยนะครับ มีนัยยะทางธรรมซ่อนอยู่นะครับ อ่าก็จบไปแล้วนะครับก็ ให้ทุกท่านได้ดูแล้วก็ได้เห็นนะครับว่าแต่ละปางเนี่ยเป็นยังไงนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่า ปางแต่ละปางมีความหมายอะไรนะครับ อ่าห้องนี้นะครับเป็นห้องที่เอาไว้รับธรรมะนะครับ
โอ้ พวกนะสาธุ รอเลย จริง
ที่นี่เป็นศิลปะทางชาวจีนเป็นส่วนมากนะครับ ก็ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ลองเข้ามา ดูเผื่อมีบุญสัมพันธ์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้นะครับ ก็ อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะครับ ถ้าเรามีความอ่อนน้อมมีความนอบน้อมถึงท่านนะครับ ท่านก็ยินดีที่จะช่วยนะครับ และ จะมีมือที่มองไม่เห็นนะครับ มาช่วยเหลือเรานะครับ ก็ที่นี่เป็น พูดอีกในย่านหนึ่งก็คือเป็นโรงเรียนที่เกี่ยวกับนักปราชญ์นะครับ นักปราชญ์ทั้งหลายเขาจะมาเรียนกันแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มุ่งเน้นมานั่งสมาธิเท่าไหร่ แต่จะเป็นเน้นเกี่ยวกับด้านศึกษาคุณธรรม จริยธรรมต่างๆที่ ชาวจีนเนี่ยเขามีหลักปรัชญายังไงนะครับ ในการใช้ชีวิตนะครับ ซึ่งมันสามารถนำมาใช้ได้จริงนะครับ ก็ที่นี่ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ น่ามาลองศึกษานะครับ ถนนเส้นนี้ นะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่จะไป สันกำแพงนะครับ ผ่านโกลบอลเฮาส์ เส้นบิ๊กซีนะครับ เนี่ยนะครับจะมี search ใน Google ก็เจอนะครับ ไท่หลินเชียงใหม่นะครับ สถานธรรมไท่หลินเชียงใหม่หรือไท่หลินฝอเอี้ยนนะครับ ที่นี่เป็นศูนย์กลางธรรมกิจภาคเหนือของ อ่าอนุตตรธรรมด้วยนะครับ ก็ เวลามีงานประชุมธรรมเนี่ยก็จะมีคนมาหลายพันคนเลยนะครับที่นี่นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ ทุกท่านเนี่ยสามารถ มาชมได้นะครับ แล้วก็รับบริจาคข้าวสารเลยนะครับ ข้าวสารเวลามีคนมาเรียนธรรมะเยอะๆนะครับ ก็จะ มีหลายๆอย่างที่ยังขาดแคลนอยู่นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอ จบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอสวัสดีนะครับผม